เฮ้ย เออ อุ้ย ข้างหลังไอ้โกง ไอ้โกง ไอ้โกง ลุกลุกเออ อุ้ย โอเคครับวันนี้ช่องนี้เป็นเกม เราจะเล่นเกม Windbound ใน part ที่ หกหรือห้าหรือเจ็ดเอ่อประมาณนี้แหละน่าใช่ครับ เอ่อตอนนี้ผมก็ล่องเรืออยู่ กลางทะเลตามหาเกาะที่ยังไม่เจอนะครับ <laughs> ตอนนี้จะมาดูแถวๆนี้ดูนะครับมันมืดดี ไม่ใช่ หมายถึงมันมันโล่งดีครับมาค่ะไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะ คือยังไม่ได้สำรวจอะ <laughs> มันโล่งดีบ้าจริง ใครจะมาในที่ที่มันโล่งๆวะ อ่าคือเราไม่รู้นะว่าตรงนี้มีอะไรเปล่า แต่ตอนนี้ผมยังหาเกาะไม่เจอ แม่นี่ก็ตื่นเต้นเกินเพลง ผมก็ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย เสียงเหมือนเจอมอนเลย แล้วก็ผมก็ระแวงมองไปรอบๆดูนะแต่มันว่าไม่เจอนะ อืม โอเคงั้นลองไปก่อนแล้วกัน ช่างเปล่าเปลี่ยวและเดียวดาย ตรงนั้นไปมาหมดแล้วนะครับ ลมจ๋าช่วยพัดไปในทางที่ผมจะไปหน่อยได้ไหม อ่าโอเค เอาอย่างนี้แล้วกัน เออ เออ ไป เออ ดีมาก อืม คงใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของเกาะ หรือราง เรือนรางของเกาะเลยสักนิดเดียว มันมีไหมวะเนี่ย โอ้ แล้วดูลมพัดไปทางนู้นอ่ะ ออกทะเลเลยแล้วกันไป ออกอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> อ่า โอเค งั้นหันมาทางนี้ อ่ะ เรือเกือบคว่ำ มันไม่น่ามีคว่ำแล้วเรือเนี่ย น่าจะ เออ อะไรวะ อ๋อ เงา <laughs> ตกใจนี่ก็อะไรมาใต้เรือ อืม ตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีอะไร โอเค ลองไปดู เหมือนมีอะไรแวบๆแวบๆตรงนู้นนั่นๆๆหรือเป็นพายุ เป็นไปได้ เอาเราไปดูก่อนก็ได้ เราเปิดไปแล้วสองเกาะนะครับ เหลืออีกเกาะหนึ่ง ซึ่งผมยังหาไม่เจอ นั่นอะไรวะ เห็นปะ ตรงนู้นเลย เป็นจุดเล็กๆ อืม มันน่าจะใหญ่ขึ้นตอนเราเข้าใกล้นะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวตัดไปใกล้ๆแล้วกันนะครับ เพราะอย่างนี้เดี๋ยวมันจะนานนะ คงไม่มีตัวอะไรมาเขมือบเรือแล้วใช่ไหม ไม่น่ามีหรอก แล้วดูลมมัน โอเค ตัดสักทีเลิกพูด <laughs> อืมฮึ ตรงนั้นไปมายังวะ โอเค มาดูตรงนี้ก่อน ถึงแล้ว ใกล้ๆ นี่ไง เมฆที่ปกคลุม ทำไมมันเป็น มีวงแหวนด้วยวะเนี่ย อืม ก้อนเมฆอะไรวะเนี่ย พายุแน่ๆ ช่างมันแล้วกัน เอาพักตอนนี้ก่อนก็ได้ น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง หืม นี่อย่าบอกนะว่า เอาเสาอยู่นี่เหรอ ใช่ปะล่ะ เอาไม่ใช่ไหไอ้บ้าเอ้ย ไอเราก็นึกว่าเสา โอเค จอดดีๆ เออ บ้าจริง ต้องซ่อมแล้วล่ะ อืม โอเค ซ่อม รีแพร์ ไม่ใช่อันนี้ อืม ใช้ไม้ไผ่ด้วย เอาขึ้นมา เอา เออ เอา โอเค จัดไป อืม โอเค สวยงาม ไป นั่นไปดูเด้ ไหนๆก็มาละ ขอหน่อยแล้วกัน นู่นน่ะ ตรงนั้นเราไปหรือยังวะ เออ ลูกศรชี้ไปทางโน้น หืม อ้าว บ้าเอ้ย มาแล้วเนี่ย เออ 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 ขออะไรที่มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย อืม ถ้าตรงนั้นไม่มี ตรงนู้นผมหาแล้ว ตรงนี้เลาะมายังไม่เจออะไรเลย ลองไปแถวๆข้างบนๆดูแล้วกัน เฮ้ยจ้ะ โอเค ไป เฮ้ย ปลา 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 เฮ้ยจ้ะ เย้ เดี๋ยวรอก่อน โอเค ไปเอาปลามา เอา โอ้ กระเป๋าเต็มได้ไงเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บของ โอ้ เต็มอีกอะ อืม ต้องทิ้งว่ะ ทิ้งอะไรดีอะ สำคัญหมดเลยอะ อืม มีอะไรเก็บได้บ้างไหมอะ ไหนดูซิ เอ่อ ไม่มีเลยเหรอ ไม้ไผ่ อ้าว เก็บไม่ได้เหรอ เชือก โอเค เก็บได้ มีอะไรอีกไหม อืม ขนนกเอาเก็บไม่ได้ หญ้าก็เก็บไม่ได้ พิษเอาไป กระดูกเก็บไม่ได้ โอเค ไป ปลา เอา มันหายไปไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ เอามา ทำไมเรือมันพัดเข้าฝั่งวะเนี่ย อืม โอเค งั้นไป เอา แล้วดูมัน ดูมันดูลมมัน ฉันจะไปทางนู้น ทำไมแกมันย้อนสอนอย่างนี้ล่ะเพื่อน โอ้โห แกมันแหกข้อ ได้เลย ไปพักจุดชมวิว อืม โอเค ได้ละ ดูลมมัน จะหันใบเรือไปทางไหนดีวะเนี่ย อย่าให้กูมีเรือมอเตอร์นะมึง โอเค ลองไปตรงนู้นก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ไม่มีวี่แววของเกาะเลยสักนิดเดียว อืม ต้องสลับฝั่ง ตัดเหมือนเดิมแล้วกัน ชาติหน้าจะไปถึงไหมเนี่ย ลมแบบนี้ เกมนี้ที่นานไม่ใช่อะไรในการเดินทางอย่างเดียวเลยเนี่ย มาเจอแล้ว โอเค ตรงนี้แสดงว่ายังไม่ได้มานี่นะ อ๋อ มันอยู่เลยมาอีกนี่หว่า โอเค ดีปะ โอ้ โอ้ ลมจ๋าช่วยเข้าข้างกันสักครั้งเถอะนะ โอ้โห พ่อคุณ ถ้ามีลำใหญ่นี่จะไปยังไง เดี๋ยวต้องรอลมอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย โอ้ย เรือพายน่าจะดีสุดละมั้ง โอเค เข้าเขตเกาะแล้ว อืม หวังว่าที่นี่จะไม่มีมอนที่ดุร้ายมากนักนะ ไม่เอาแล้วนะ part ที่แล้วก็เกือบตายนะ โดนแม่งตวัดลิ้นดึงมา หัวทิ่มตกไอ้นี่เลย ตกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หิน โอเค ลงละ จอดดีๆ โอเค ดีมาก อ่า ตรงนี้มีให้ขุดด้วยเหรอ เอามา เอามา เออ แล้วก็ต้องใช้สี่อันถึงจะคราฟไอ้นี่ได้ เตา เออ ใบไม้ อ่ะ อ่ะ ใบไม้ ใบไม้ ใบหญ้า อืม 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 ใบไม้ อ้าว เต็ม บ้าจริง โอเค ขึ้นทางไหน ทางนี้ มาแล้ว กว่าจะได้เปิด เฮ้ย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก อืม ฮ่า เดี๋ยว เฮ้ย เออ ถึง โอเค เอ้ย มาแล้ว อันสุดท้าย โอ้โห กว่าจะได้พ่อคุณ แผนที่ต่อไปไม่เป็นชาติเลยวะเนี่ย นี่ได้มาสาม part แล้วนะ แผนที่เนี้ย เย้ อันที่สามได้สักที วงแหวน นั่น ตรงนู้นเปิดแล้วนะครับ ทางที่จะไปเส้นทางของเรา อืม เออ หมอกหนาเกิน โอเค หนามาก อืม เออ ลงดีๆครับ ลงดีๆ เจ็บนะครับ ล่วงไปเจ็บนะครับ โอเค โอเค มีเห็ดด้วย ขอกินหน่อย งำ อร่อย งำ อร่อย อืม นี่รูอะไร ตรงนี้มีไหม ไม่มี โอเค ไปดีกว่า ของพวกนี้เก็บ โอเค ยังเก็บได้อยู่ เอามา กระเป๋ามันเต็มแล้วนี่ มีขุดอีกไหมอ่ะ อืม เนี่ยผมอยากทำอันไหนวะ มันทำในกองไฟเนี่ยอันเนี้ย ต้องใช้กองไฟนะครับ กับโคนอีกอันนึง ผมจะทำ เอ่อ อะไรวะ อิฐหรือปูนเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ เอาไว้ครับ พวกอาวุธนะครับ ย่า โอเคลมจาก เราจะไป ไหนวะ ไม่ใช่อืมไม่ใช่ ทางโน้นไม่ใช่ เออผมว่าผมเปิดแผนที่ไปแล้วนะ ตรงนี้หรือเปล่า เออโอเครู้แล้วไปหา น่าจะอยู่ทางนู้น กลางใบเต็มที่ มีตัวอะไรโดดมาไหม ต้องการเนื้อแต่ไม่อยากเสียเรือ เออรู้แล้วนะ ไม่ต้องสอนหรอกเนอะมันสอนทุกทีเลย ก็ลมเองไม่เป็นใจให้ข้า แล้วข้าจะไปยังไงเล่า อืมมันอยู่ไหนฟะ ไม่น่าใช่ทางนู้นนะ น่าจะทางนู้นนะผมจำ ได้ลางๆว่ามันอยู่ข้างหลัง ป่ะ ตึงตึงเดี๋ยวอยู่นู่นเหรอ เออใช่จริง <laughs> ไอ้บ้าไหนบอกจำได้ลางๆไงโอ้โหแล้วดูลม <laughs> ปวดหัวเลยโก ไม่ใช่ก่อนนั้นน่าจะก่อนนู้นนะ โอเคงั้นเลาะไปค่อยๆตัด เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เห็นไหมเห็นเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้มันกระโดดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฝั่งก่อนเข้าฝั่งก่อนเข้าฝั่งก่อนเร็ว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 มาดักข้างหน้าด้วยไอ้บ้าฉลามเนี่ยน่ะ โอ้โหแล้วเรือเรากระจิ๋วเดียวอย่านะมึง โอเคหายไปแล้ว <sighs> ฉลามตัวใหญ่กว่าเรืออีกเมื่อกี้เนี่ย ถึงว่าได้เสียงอะไร กระโดดขึ้นมาแบบนี้แสดงว่านั่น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 แล้วดูลมดูลมแบบนี้จะไปหนีทันได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย มีฉลามด้วย เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ตกใจเสียง <laughs> ขนลุก จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้โหดูลมถ้าลมเป็นใจหน่อยนะผมว่าน่าจะหนีทันอะ มาเข้าซอกหินเนี่ยหรอวะ เนอะถ้าถ้ามันไม่มีทางเลือกก็คงต้องสละเรือทิ้ง <laughs> แล้วก็โกยแนว เออ โอเค งั้นเราออกข้างนอกก็ได้ ไหนๆลมมันก็ไม่เป็นใจให้เราละ อืมทางที่เราจะไป ลมมันไม่ไปกับเรา อืมโอเค ทางนู้นใช่ไหม มันใช่ใช่ไหม กูมาถูกทางป่ะวะเนี่ย ถูกแหละผมว่านะเมื่อกี้มันมีสีทองขึ้นเลย เอาเป็นว่ามา วัดใจเลยว่ะเฮ้ยลมเริ่ม นั่นอะไรอ่ะไม่ใช่ปีศาจใช่ไหม แสดงว่าสงสัยแผนที่ต่อไปต้องหา เรือที่ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะเพราะไม่งั้นเราตายแน่เลย เรือเล็กแบบนี้มัน น่าจะคำเดียวเอ่อหมดทั้งเรือ อย่านะเว้ย มาวะเนี่ย ไม่หรอกมั้งเสียงไม่มาเนี่ย โอเคเข้าซี่แทรกซอย ลึกล้ำหาเข้าไม่เจอหรอก <laughs> เออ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 กูมาถูกทางปะเนี่ยขอให้ถูกทีเถอะ มาและเว้ย แล้วมันไปดักหน้าเกาะด้วยนะ รู้ดีจริงเลย โอเค จะถึงแล้ว อย่านะ <laughs> ระแวงไม่เลิก อืม ใช่ประมาณนี้ มันต้องไปอีก เอาไม่เป็นไร มาแถวนี้ก่อน อยู่ไกลหน่อย นู่นนู่นเห็นเป้าหมายละ ไกลๆนู่นเลย ที่มีแง่ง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 เหมือนกระดูก ไดโนเสาร์อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ช้ามาก อือหือ อือหือ ลมไม่เคยเข้าข้างครับ อืม มันเกลียดเรามั้ง <laughs> เออ ซีดีไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอ่ะ ผมน่าจะทำไปหมดแล้ว โอเค อย่าไปอยู่แถวนี้ดีวะ เสียว นั่นไง เกาะกะโหลก อย่านะเว้ย อืม เพลงมาหน่อย อย่าเงียบแบบนี้กูเสียว อย่ามาตรึงขึ้นมาจะดุ้งโยงกันนะ อืม โอเค ไปทางนี้ไม่ตันใช่ไหม เอาตันแล้วเนี่ย ไปได้ปะวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ได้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  มา เดี๋ยวหรอเต็มกำลัง สุดยอด ช่วยพัดให้มันเร็ว บูมาวนกลับไปทางนู้นไม่ได้หรือไงวะ เอาแล้วครับ ได้เวลาท้าทายอำนาจมืด แล้วดูลมดิ ดูทางที่ผมจะไปแล้ว ดูเส้นทางลมครับ มึงพัดไปทำไมทางนู้นวะน่ะ อ้อมหน่อยก็ได้ อืม โอ้ โอ้โห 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 รักชักจะเบื่อเส้นทางลมแล้วนะ โอ้โห จะได้ไปไหมเนี่ย โอ้โห สักทีเถอะพ่อคุณ เออ อย่ามาดักตรงนี้นะมึง โล่งๆแบบนี้ลมไม่เข้าข้างด้วย มีแต่ตายกับตาย อย่าเชียวนะ อย่านะ อย่านะ <laughs> ระแวงไม่เลิก <sighs> โอเค ต้องหันไปทางโน้นนะ หันยังไงดีวะ โอ้ย โอ้โห กูจะไปทางโน้น ไอ้ลมบ้ามันเข้าข้างกูบ้างไม่ได้หรือไงเนี่ย ดู ดู อืม เอาวะ อ้อมหน่อยก็ได้เอา จัดไป มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม อย่าวางทางนี้นะมึง อืม โอเค เอา ไปเด้ เออ ไม่อยากชนปะการังโว้ย อืม เดี๋ยวกูว่ายน้ำเข้าก่อนนะ อืม เออ ดีมาก ดีมาก สวย สวย เอาเรือขึ้นฝั่งไปเลย เออ นั่นแหละ โอ้กว่าจะถึงให้ตายเถอะ เอาขึ้นไปได้อีก โอเค กว่าจะถึงครับ โอ้ เหนื่อยมาก อืมหมดกันสแตมินง stamina อาหารมี มีปลาดิบตวงปลาย่างสอง เจอบอสไปเนี่ยตอนเปิดประตูเนี่ย โดนแน่เลย เปิดแล้วหนึ่งเส้น โอ้ย คงไม่เจอฉลามนะ เย้ เหนื่อยเฉย โอเคค่อยๆวิ่งพัก stamina ไป เหลือครึ่งเดียวด้วย อืมเอากินสักตัวแล้วกันโอเค แต่ว่าตอนเราสู้บอสเราจะไม่มีอาหารกินเลย ไม่เป็นไร อืมโอเคตัวเดียวก็ได้อย่าโดนก็พอแค่นั้นแหละเนอะใช่ ก็แค่ไม่ต้องโดนอาจจะตายก็ได้ <laughs> อย่านะเว้ยอุ้ย มาแน่เลย มาน่านไงอุ้ยตัวใหม่ด้วยโยมีเกาะแขนด้วย
ข้าชื่อโค เจ้าจะรู้จักชื่อของข้า ข้าเป็นผู้เดียวที่มีสายเลือดพระเจ้าอยู่ในตัว มีดที่ข้าถือนั่นทำลายจิตวิญญาณของข้า และชัยชนะครั้งนี้ของข้ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
เออพร้อมกับเรอ <laughs> คิดเหรอว่าแค่นี้จะทำอะไรข้าได้เข้ามาแน่เฮ้ยจ้าเฮ้ย นี่ไงเล่านี่ไงเล่าโดนไปหนึ่งทีเยอะปะเอะปะอ่าอ่า มีตีไก่ด้วยพุ่งมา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 ได้อ่ะเฮ้ยอะไร อ่ามีซัมมอนด้วย นี่ไงโอ้ยอ่ะ เออ เฮ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยไอ้โกงโอ้โห ไม่มึงไม่แมนมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย เอ้ย เออ เฮ้ยเอออุ้ยข้างหลังไอ้โกงไอ้โกงไอ้โกง ลุกลุกเอออุ้ยไอ้โกงไอ้โกง เออเออไม่ไม่ใช่วันนี้โอ้ยโอ้ย เออเออมันก็เก่งเกินนี่ไงเรา โอ้โหมาสองตัวด้วยแพ็คเกอร์แพ็คเกอร์ นี่ไงเอาไอ้นี่ก็เก่งเก่งเหลือเกินพอคุณมาละอ่ะไอ้จ้า อะไรไม่รู้กูเก็บมาก่อนอุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอเคอย่า summon อ่ะ นี่ไงเรา อุ้ยโอ้โหเกือบตายโอ้ไม่ไม่ไหวอะตายแน่เลยว่ะโอ้โหเรียบร้อย จบแล้วครับ <laughs> โอเคครับอืมก็เป็นเกมที่สนุก <laughs> โอเคไม่เป็นไรผมรักษาคำพูดตายคือตายครับ เราจะไม่มา เอ่องอแงนะครับว่าไอ้นี่ไอ้นั่นไม่นะครับ ตายก็คือตายนะครับ โอเคครับงั้นเกมนี้ผมขอจบไปเช่นนี้ก่อนแล้วกันนะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้า <laughs> บ้าจริงตายเฉยเลย